เรื่อง พระมหากัสสปะเถระ เอตทัคคะในทางผู้ทรงธุดงค์ พระมหากัสสปะ เป็นบุตรของกบิลพราหมณ์ ตระกูลกัสสปะ ในบ้านมหาติฏฐะแคว้นมคธ ชื่อเดิมของท่านคือปรีพลิ แต่คนทั่วไปมักเรียกท่านตามวงตระกูลว่า กัสสปะ เมื่อท่านอายุได้ยี่สิบปี ได้ทำการอาวาหะมงคล กับนางภัตตกาปิลานี ซึ่งเป็นสาวงามวัยสิบหกปี ธิดาของพราหมณ์ตระกูลกริยะ ณ เมืองสาคลนคร แคว้นมคธ เมื่อปีผีมานพอายุยี่สิบปี บิดามารดาได้ปรึกษากันว่า จะหาภรรยาให้แก่บุตรชาย จึงได้มอบเงินและทองให้แก่พราหมณ์แปดคน เพื่อสืบแสวงหาสาวงามที่มีฐานะเสมอกัน พราหมณ์เหล่านั้นเที่ยวสืบแสวงหาไปตามเมืองต่างๆ จนมาถึงเมืองสาคลนคร ได้พบธิดาของโกริยพราหมณ์นามว่า ภัตตกาปิลานี วัยสิบหกปี เป็นที่ถูกอกถูกใจยิ่ง จึงสู่ขอกับบิดามารดาของนาง ตกลงแล้ว ได้มอบสิ่งของเงินทองเป็นของมั่น กำหนดวันอาวาหะมงคล แล้วกลับไปแจ้งข่าวแก่กบิลพราหมณ์ ปีพิมานพ ได้ทราบข่าวสารดังนั้น ก็รู้สึกไม่สบายใจ เพราะตนไม่มีความปรารถนาที่จะแต่งงาน จึงหลบเข้าไปในห้อง เขียนจดหมายบรรยายความประสงค์ของตน ให้แก่นางทราบว่า ตนนั้น ไม่ปรารถนาจะแต่งงาน ขอให้นางจงแต่งงานกับชาย ที่มีชาติตระกูลเสมอกัน และอยู่ครองเรือนของชีวิตคู่ด้วยกันด้วยความสำราญเถิด ส่วนข้าพเจ้า จะขอออกบวช เมื่อเขียนเสร็จแล้ว ก็มอบให้คนใช้คนสนิท นำไปส่งให้แก่นางภัตตกาปิลานี แม้นางภัตตกาปิลานี ก็มีใจตรงกัน และได้เขียนจดหมายซึ่งมีใจความเหมือนกัน มอบให้คนรับใช้ นำไปส่งให้แก่ปริพิมานพ บังเอิญคนถือจดหมายทั้งสองฝ่ายมาพบกัน ในระหว่างทาง ทักทายปราศัยถามไถ่ ในกิจธุระของกันและกัน แล้วนำจดหมายทั้งสองฉบับออกอ่าน ทราบความโดยตลอด แล้วฉีกทำลายทิ้งเสีย เขียนจดหมายขึ้นมาใหม่ บรรยายความรักแก่กันและกัน แล้วนำไปส่งให้แก่เจ้านายของตน การอาวาหะมงคล ระหว่างคนสองคนจึงเกิดขึ้น สภาพชีวิตการครองคู่ ภายหลังจากการแต่งงานแล้ว การครองคู่ของคนทั้งสองนั้น ไม่เหมือนสามีภรรยาคู่อื่นๆเพราะสักแต่ว่า อยู่ร่วมห้องกันเท่านั้น ต่างก็ไม่มีจิตคิดจะร่วมสังวาสกัน แม้เวลาจะขึ้นเตียงนอน ก็ขึ้นกันคนละข้าง มีแจกันดอกไม้ตั้งอยู่ตรงกลางเตียง ตลอดระยะเวลาที่ทั้งสองอยู่ร่วมกันนั้น มิได้สัมผัสถูกเนื้อต้องตัวกันเลย จึงไม่มีบุตรและธิดาสืบสกุล เมื่อบิดามารดาถึงแก่กรรมแล้ว ทรัพย์สมบัติและหน้าที่การงานทุกอย่าง จึงเป็นภาระของสองสามีภรรยา และเนื่องจากตระกูลทั้งสองเป็นตระกูลมหาเศรษฐีมีทรัพย์มาก เมื่อรวมสองตระกูลเข้าเป็นตระกูลเดียวกัน แล้วทรัพย์สมบัติก็ยิ่งมากมายมหาศาล มีสัตว์เลี้ยงและคนงานจำนวนมาก สองสามีภรรยา ต้องบริหารสั่งการทุกอย่าง จนกระทั่งวันหนึ่ง ในขณะที่ปีผิ กำลังตรวจดูทาสและกรรมกรทำงานอยู่ในไร่นา ได้เห็นนกกาจิกสัตว์น้อย มีไส้เดือนเป็นต้น ก็รู้สึกสงสารและสลดใจ ที่สัตว์เหล่านั้นต้องตายเพราะตนเป็นเหตุ ส่วนนางภัททกาปีลานี ก็ได้ให้นำเม็ดถั่วงา ออกมาตากที่ลานหน้าบ้าน เห็นหมูนกกาจิกกินตัวหนอนและแมลงต่างๆ ก็เกิดความสงสารและสลดใจเช่นกัน เมื่อสองสามีภรรยามีโอกาส อยู่ด้วยกันตามลำพัง ก็ได้สนทนาถึงเรื่องความในใจของกันและกัน จากนั้นทั้งสองก็มีความคิดตรงกันว่า ผู้อยู่ครองเรือน แม้จะไม่ได้ลงมือทำการงานเอง แต่ก็ต้องคอยรับบาปที่ทาส และกรรมกรทำให้ จึงเกิดความเบื่อหน่ายในเพศฆราวาส พร้อมใจกันสละทรัพย์สมบัติทั้งหมด ให้แก่ญาติและบริวาร ส่วนทั้งสองสามีภรรยา พากันออกบวช จัดหาผ้ากาสาวพัส และบริขาร พากันปลงผมแล้วครองผ้ากาสาวพัส อธิษฐานเพศบรรพชิต บวชอุทิศต่อพระอรหันต์ในโลก แล้วเดินร่วมทางกันไป พอถึงทางสองแพร่ง ก็แยกทางกัน ปลีพิไปทางขวา ส่วนนางภัททกาปิลานีไปทางซ้าย นางเดินทางไปสำนักปริพาชกแล้ว ได้เข้าไปขอบวชในสำนักนั้น เนื่องด้วยขณะนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้า ยังไม่ได้ทรงอนุญาตให้สตรีบวชในพระพุทธศาสนา ต่อเมื่อพระนางประชาบดีโคตมีได้บวชแล้ว นางจึงได้บรรพชาอุปสมบทในสำนักของพระเถระ ศึกษาพระกรรมฐานบำเพ็ญวิปัสสนา จนได้บรรลุอรหัตผล ปลีภิมานพ ได้พบพระผู้มีพระภาคเจ้า เสด็จประทับที่ใต้ร่มไทร ระหว่างกรุงราชคฤห์กับนาลันทา เห็นพุทธจริยาน่าเลื่อมใส แปลกกว่านักบวชอื่นๆ ที่ตนเคยพบเห็นมา และปลงใจเชื่อว่าต้องเป็นพระอรหันต์แน่นอน จึงน้อมกายกราบถวายบังคมแทบพระบาท กราบขออุปสมบทในพระพุทธศาสนา พระพุทธองค์ประทานการอุปสมบทด้วยวิธีการให้โอวาทสามข้อ เรียกว่า โอวาทปฏิคหานูปสัมปทา โอวาทสามข้อนั้นก็คือ หนึ่ง กัสสปะ เธอพึงศึกษาว่า เราจะตั้งความละอายและความเกรงใจไว้ ในภิกษุทั้งที่เป็นเถระผู้เฒ่า ผู้มีพรรษาปานกลาง และทั้งผู้บวชใหม่สอง กัสสปะ เธอพึงศึกษาว่า เราจะฟังธรรม บทใดบทหนึ่งอันประกอบด้วยกุศล ด้วยความตั้งใจฟังโดยเคารพ และพิจารณาจำเนื้อความธรรมบทนั้น สาม กัสสปะ เธอพึงศึกษาว่า เราจะไม่ละสติไปในกาย หรือพิจารณากายเป็นอารมณ์โดยสม่ำเสมอเมื่อท่านอุปสมบทแล้ว ได้กระทำความเพียรไม่นาน ก็ได้บรรลุอรหัตผล หลังจากอุปสมบทได้แปดวัน พุทธบริษัททั้งหลาย รู้จักท่านในนามว่า พระมหากัสสปะ ท่านได้ช่วยรับภาระธุระ อบรมสั่งสอนพระภิกษุ และพุทธบริษัทอื่นๆ จนมีภิกษุเป็นบริวารจำนวนมากท่านมีปกติสมาทานธุดงค์สามประการอย่างเคร่งครัด คือ หนึ่ง ถือการนุ่งห่มบังสกุลเป็นวัตร สอง ถือการเที่ยวบิณฑบาตเป็นวัตร สาม ถือการอยู่ป่าเป็นวัตร เพราะการปฏิบัติธุดงค์คุณทั้งสามประการนี้อย่างเคร่งครัด พระบรมศาสดา จึงยกย่องท่านในเอตทัคคะ เป็นผู้เลิศกว่าภิกษุทั้งหลาย ในทางผู้ทรงธุดงค์ นอกจากนั้น พระบรมศาสดา ยังทรงยกย่องท่านในทางอื่นๆอีกหลายประการ กล่าวคือ ครั้งหนึ่ง ท่านติดตามพระพุทธองค์ไปประทับที่ใต้ร่มไม้ต้นหนึ่ง ท่านได้พับผ้าสังฆติของท่านเป็นสี่ชิ้น แล้วปูถวายให้พระพุทธองค์ประทับนั่ง พระพุทธองค์ตรัสว่า กัสสปะ ผ้าสังฆติของเธอนุ่มดี ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้า ขอพระองค์ทรงใช้สอยเถิดพระเจ้าข้า กัสสปะ แล้วเธอจะใช้อะไรทำสังฆติเล่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ เมื่อข้าพเจ้าได้รับจากพระองค์ ก็จะใช้เป็นสังฆติพระเจ้าข้า ครั้นแล้ว พระบรมศาสดา ได้ประทานผ้าสังฆติของพระองค์ ซึ่งเก่าคร่ำค่าให้แก่ท่าน แล้วทรงยกย่องท่านอีกสี่ประการคือ หนึ่ง กัสสปะ มีธรรมเป็นเครื่องอยู่เสมอด้วยคถาคต เป็นผู้มักน้อยสันโดษ ภิกษุทั้งหลายควรถือเป็นแบบอย่าง สอง กัสสปะ เมื่อเธอเข้าไปในตระกูลแล้ว ชักกายและใจประพฤติตน เป็นคนใหม่ไม่คุ้นเคยไม่ขนองกายวาจาและใจ ในสกุลเป็นนิจ จิตไม่คล้องอยู่ในสกุลนั้น ตั้งจิตเป็นกลางว่า ผู้ใคร่ลาภจงได้ลาภ ผู้ใคร่บุญจงได้บุญ ตนได้ลาภแล้วมีจิตใจเป็นฉันใด ผู้อื่นก็มีจิตใจเป็นฉันนั้น สาม กัสสปะ มีจิตประกอบด้วยเมตตากรุณา แสดงธรรมแก่ผู้อื่น สี่ ทรงแลกเปลี่ยนผ้าสังฆติกับท่านไปใช้สอย ทรงสอนภิกษุให้ประพฤติปฏิบัติดีโดยชอบ โดยยกพระมหากัสสปะเป็นตัวอย่าง ครั้งหนึ่ง พระเถระ พักอยู่ที่ถ้ำปลีผิเข้าสมาบัติอยู่เจ็ดวัน เมื่อออกจากฌานแล้ว เข้าไปบิณฑบาตในบ้านหญิงสาวคนหนึ่ง เห็นพระเถระแล้วเกิดความศรัทธาเลื่อมใส ได้นำข้าวตอกใส่บาตรพระเถระแล้ว ตั้งความปรารถนาขอเข้าถึงส่วนแห่งธรรมที่พระเถระบรรลุแล้ว พระเถระกล่าวโมทนาแก่เธอแล้วกลับยังที่พัก ฝ่ายนางกุลธิดานั้น มีจิตเอิบอิ่มด้วยทานที่ตนถวาย ขณะเดินกลับบ้าน ก็ได้ถูกงูพิษกัดตาย และได้เป็นเกิดเป็นเทพธิดาบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ นามว่าราชะ มีวิมานทองประดับด้วยขันทองห้อยอยู่รอบๆวิมาน ในขันนั้นเต็มไปด้วยข้าวตอกทองเช่นกัน นางมองดูสมบัติทิพย์ที่ตนได้แล้ว ก็ทราบว่า ได้มาเพราะการถวายข้าวตอกแก่พระมหากัสสปะ ซึ่งเป็นบุญเพียงเล็กน้อยเท่านั้น นางต้องการที่จะเพิ่มบุญให้มากยิ่งขึ้น จึงได้ลงจากเทวพิภพ เข้าไปปัดกวาดเสนาสนะ บริเวณที่พักของพระเถระ จัดตั้งน้ำใช้น้ำฉัน เสร็จแล้วกลับมายังวิมานของตน ขันพระเถระคิดว่า กิจเหล่านี้ คงมีพระภิกษุหรือสามเณรมาทำให้ ในวันที่สองที่สาม นางเทพธิดาก็มาทำเหมือนเดิม แม้พระเถระก็คิดเช่นเดิม แต่พระเถระได้ยินเสียงไม้กวาดและเห็นแสงสว่างจากช่องกลอนประตู จึงถามว่า นั่นใคร นางตอบว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ดิฉันเป็นเทพธิดาชื่อราชะ เป็นอุปทายิกาของท่าน พระเถระคิดว่า หญิงผู้เป็นอุปถากของเรานี้ ชื่ออย่างนี้ไม่มี จึงเปิดประตูเห็นนางเทพธิดากำลังปัดกวาดอยู่ จึงสอบถามทราบความโดยตลอดตั้งแต่ต้นแล้ว จึงกล่าวห้ามว่า ต่อแต่นี้เธออย่ามาทำอีกเลย เพราะในอนาคต จะมีพระธรรมกถึกเอาเหตุนี้เป็นตัวอย่าง อ้างแก่พุทธบริษัททั้งหลายว่า พระมหากัสสปะ มีนางเทพธิดามาปฏิบัติใช้สอย ดังนั้น เธอจงกลับไปเถิด นางเทพธิดาอ้อนวอนซ้ำแล้วซ้ำเล่า ว่าขอพระคุณเจ้า อย่าทำให้ดิฉันประสบความหายนะเลย ขอให้ดิฉันได้ครองสมบัติทิพย์นี้ตลอดกาลนานเถิด พระเถระเห็นว่า นางเทพธิดาดื้อดึงไม่ยอมฟังคำ จึงโบกมือพร้อมขับไล่นางออกไป นางราชเทพธิดา ไม่สามารถดำรงอยู่ได้ จึงเหาะขึ้นไปบนอากาศยืนประนมมือร้องไห้ เสียดายที่ไม่มีโอกาสทำทิพยสมบัติของตน ให้ถาวรได้ พระมหากัสสปะเถระเป็นประธานในการปฐมสังคายนา ด้วยความที่ท่านเป็นผู้ยินดีในการอยู่ป่า มักน้อย สันโดษ ประวัติของท่าน จึงไม่ค่อยโดดเด่นเป็นที่รู้จักกันมากนัก จวบจนสมัยที่พระบรมศาสดาปรินิพพานได้เจ็ดวัน ขณะที่ท่านกำลังเดินทางพร้อมด้วยภิกษุบริวารของท่าน เพื่อไปเข้าเฝ้าพระบรมศาสดา ได้ทราบข่าวจากอาชีวกะว่า พระผู้มีพระภาคเจ้าปรินิพพานแล้ว ทำให้ภิกษุทั้งหลายที่เป็นปุถุชน พากันร่ำไห้เสียใจ รำพึงรำพันถึงพระบรมศาสดา แต่มีภิกษุวัยชรานามว่าสุภัททะ พูดห้ามปรามภิกษุเหล่านั้นมิให้ร้องไห้ โดยกล่าวว่า ท่านทั้งหลาย อย่าร้องไห้เสียใจไปเลย พระพุทธองค์ปรินิพพานเสียได้ก็ดีแล้ว ต่อไปนี้ พวกเราพ้นจากอำนาจของพระศาสดาแล้ว จะทำอะไรก็ย่อมทำได้ ในเมื่อไม่มีใครมาบังคับกล่าวห้ามปรามพวกเราอีกแล้ว พระเถระได้ฟังคำของสุภัททะแล้ว เกิดความสังเวชสลดใจว่า พระพุทธองค์ปรินิพพานได้เพียงเจ็ดวัน ยังมีผู้กล่าวจาบจ้วงล่วงเกินพระธรรมวินัยถึงเพียงนี้ ต่อไปภายภาคหน้า ก็คงจะหาผู้เคารพในธรรมวินัยได้ยากยิ่ง ด้วยคำพูดของพระสุภัททะเพียงเท่านี้ หลังจากถวายพระเพลิงพระบรมศพแล้ว ท่านได้ชักชวนเถระผู้เป็นอรหันต์ ประชุมกันทำปฐมสังคายนารวบรวมพระธรรมวินัย ตั้งไว้เป็นหมวดหมู่ เป็นตัวแทนองค์พระบรมศาสดาปกครองหมู่สงฆ์ต่อไป สาระสำคัญของปฐมสังคายนา หนึ่ง พระมหากัสสปะเถระเป็นประธาน มีหน้าที่ซักถามเกี่ยวกับพระธรรมวินัย สอง พระอุบาลีเป็นผู้ชี้แจงเกี่ยวกับข้อบัญญัติของพระวินัย สาม พระอานนท์เป็นผู้ชี้แจงเกี่ยวกับพระสูตรและพระอภิธรรม สี่ กระทำที่ถ้ำสัตบัญคูหา แห่งภูเขาเวภาระบรรพตกรุงราชคฤห์ ห้า พระเจ้าอาชาติศัตรูเป็นองค์ศาสนุปถัมภ์ หก กระทำอยู่ได้เจ็ดเดือนจึงสำเร็จ ชีวิตในบั้นปลายของพระมหากัสสปะ ในคัมภีร์พระสาวกนิพพานกล่าวว่า พระมหากัสสปะเถระ เมื่อทำหน้าที่เป็นประธานในการทำปฐมสังคายนาแล้ว ได้พักอยู่ที่เวฬุวันมหาวิหารกรุงราชคฤห์ ดำรงอยู่ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ ปี ก่อนที่ท่านจะนิพพานหนึ่งวัน ท่านได้ตรวจดูอายุสังขารของท่านแล้วทราบว่าจะอยู่ได้อีกเพียงวันเดียวเท่านั้น ท่านจึงประชุมบรรดาภิกษุ ผู้เป็นศิษย์ของท่านแล้ว ให้โอวาทเป็นครั้งสุดท้าย สั่งสอนภิกษุที่ยังเป็นปุถุชน มิให้เสียใจกับการไปของท่าน ให้พยายามทำความเพียร และอย่าประมาท แล้วพระเถระ ก็เข้าไปถวายพระพรลาพระเจ้าอาชาติศัตรู จากนั้น ท่านได้พาหมู่ภิกษุไปยัง ภูเขากกุศสัมปาตบรรพต แสดงอิทธิปาฏิหาริย์ และให้โอวาทแก่พุทธบริษัทแล้ว ตั้งจิตอธิษฐาน ขอให้ภูเขาสามลูกมารวมกันเป็นลูกเดียวกัน ซึ่งในภูเขาทั้งสามลูกนั้น มีภูเขาเวภาระบรรพต สถานที่ทำปฐมสังคายนารวมอยู่ด้วย แล้วท่านก็ดับขันธ์ เข้าสู่นิพพานณที่นั้น ท่านยังอธิษฐาน ขอให้สรีระของท่าน ยังคงสภาพเดิมไม่สูญสลาย จนกระทั่ง พระศาสนาของพระศรีอริยเมตไตรซึ่งพระองค์จะพาหมู่ภิกษุสงฆ์ มายังภูเขากกุศสัมปาตบรรพตแล้ว ยกสรีระของพระเถระ วางบนพระหัตถ์ขวาชูขึ้น ประกาศสรรเสริญคุณของพระเถระแล้วเตโชธาตุ ก็จะเกิดเผาสรีระของท่าน บนฝ่าพระหัตถ์ของพระศรีอริยเมตไตรพระพุทธเจ้านั้น